ชาวบ้านทุกคนนะครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมเป็นตัวแทนจากอ่ากลุ่มจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับ จะมาทำวิจัยเกี่ยวกับเรื่องอ่านี้ที่จะทำไปแล้วเรื่องห่อหมกนะครับ จุดเรามาที่วันนี้เรามากันที่อ่าตำบลเจ้าเจ็ดอำเภอเสนาจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ
ครับผม
อ่าเราจะมาเสนอว่าที่เราทำวิจัยเรื่องห่อหมกไปเนี่ย มีตราผลิตภัณฑ์แบบไหนที่แบบลูกค้าส่วนใหญ่เขาชอบกัน มีต้องใช้โลโก้ยังไงที่แบบ ส่วนใหญ่เขาแบบชอบกันนะครับ เราทำการวิจัยมาแล้ว
จากผลสำรวจ สองร้อย คนนะครับผมก็ได้ผลมาว่าในแบบที่หนึ่งครับด้านบรรจุภัณฑ์ก็คือการทำใส่กล่องพลาสติกครับเป็นการห่อใบห่อใบเตยใส่กล่องพลาสติกนะครับก็ได้เป็นอันดับหนึ่งครับความนิยมโดยมีความนิยมในระดับ สี่จุดห้าหกหกเจ็ด นะครับผมส่วนอันดับอันดับสองก็คือเป็นการห่อใบเตยเป็นรูปสามเหลี่ยมนะครับผมก็ได้รับความนิยมเป็นอันดับสองฮะแล้วก็อันดับสามก็คือเป็นการทำแบบอยู่ในรูปแบบถ้วยนะครับผมก็มีความนิยมอันดับสามอยู่ที่ สามจุดห้าสามสาม นะฮะส่วนอันดับที่สี่ก็คือเป็นแบบโลโก้ครับผมการใส่ถุงพลาสติกนะฮะก็อยู่ในอันดับที่สี่ครับแล้วก็อันดับต่อมาคืออันดับแบบการใส่ถุงกระดาษนะครับเป็นแบบว่าแพ็กเกจที่มีรูปลักษณ์สวยงามนะครับก็อยู่ในค่าค่ามีอยู่ที่ สองจุดเจ็ดศูนย์ศูนย์ นะครับผมส่วนอันดับที่ห้าก็จะเป็นรูปแบบของเป็นรูปแบบกรวยฮะก็จะมีค่ามีอยู่ที่ สองจุดสี่ศูนย์ศูนย์ ครับส่วนอันดับสุดท้ายก็จะเป็นแบบถุงกระดาษโดยแบบหิ้วนะครับสามารถรีไซเคิลได้นะครับผมอยู่ในอันดับสุดท้ายก็คือ สามจุดสี่ศูนย์ศูนย์ นะครับผมก็อันนี้คืออันดับที่เราสำรวจมาจากกลุ่ม สองร้อย คนนะครับก็ได้มาประมาณนี้ครับผมต่อไปอ่ะต่อไป
ต่อไปอ่าจะเป็นตารางผลิตภัณฑ์นะครับ ที่ผู้บริโภคเขาแบบชอบกันนะครับ อันดับ